นี่ค่ะ ก็ตัดเอาประมาณนี้ แล้วก็ใส่คุถังไว้ นี่จ้ะ ตัดไปเลย ตัดไปเลย ยอดงามๆเลยจ้า เห็นบ่จ้านี่ มีแต่ยอดงามๆ งามบ่ เทน้ำจุ่มไว้ก่อน ให้เขาดูดน้ำเต็มที่จ้ะ เดี๋ยวเอาดินใส่ถาดหลุมก่อนเนาะ นี่จ้ะ ถาดเฮาถาดขนาด104หลุม แล้วก็ดินนี่มีฝุ่น1ส่วนเด้อค่ะ ฝุ่นปุ๋ยคอก1ส่วน แล้วก็ดิน1ส่วน แกลบดำ1ส่วน นี่1ต่อ1เด้อจ้ะ ปาดก็ยังปาดหน้าเค้กนี่จะปาดปื๊ดปื๊ดไปให้เขาดินลงหลุมให้หมด เบิ่งกันชัดๆเนาะว่าเราเฮ็ดจั่งใดแหน่ นี่ยอดที่เราตัดมาแม่นบ่ค่ะ มันมี1ใบ 2ข้อใบ แล้วก็3ข้อ 4กับยอด เราก็ตัด นี่ค่ะ ตัดใบออกจั่งซี้ บ่ต้องให้เหลือหลาย ให้เหลือใบหนึ่งกับยอดไว้แค่นี้ก็พอ แล้วตรงนี้เราตัดใต้ข้อจั่งซี้ค่ะ รากเขาสิออกหม้องข้อนี่หลาย แล้วก็เสียบลงไปเลยในถาดที่เราเฮ็ดไว้เนาะ นี่ค่ะ บ่ยากเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ เก๊กฮวยนี่เป็นอิหยังที่ง่ายสุดแล้ว ปักชำ เฮ็ดจั่งใดก็เกิด แต่ว่ารดน้ำให้มันชุ่มแค่นั้น แล้วก็อย่าไปตากแดดไว้ พอตากแดดไว้แล้วมันสิเฉา พอเราชำรดน้ำแล้วก็ไปเก็บไว้ในร่มค่ะ เอาไว้ในร่มไปเลย ให้เขาติด ให้เขาชื้นซะก่อนประมาณจัก2อาทิตย์ หรือสิเอาไว้3อาทิตย์หรือเป็นเดือนก็ได้ แต่ว่าต้นมันสิยืด อย่างเก่งก็ไว้2อาทิตย์ค่ะ แล้วก็เอาออกมาหม้องที่แดดรำไร หลังจากนั้น ก็คือหลังจากที่เราชำค่ะ ประมาณเดือนหนึ่งก็ลงแปลงได้เลย นี่ค่ะ สมมุติยอดเพิ่นเป็นจั่งซี้แม่นบ่ เราก็สิตัดใบคู่ที่1ออก ตัดใบออกเด้อค่ะ หม้องนี้ก็ นี่ค่ะ ตัดใบออก อันนี้ก็ ตัดไปครึ่งหนึ่งก็ได้ คันบ่ตัดหมดใบ การตัดใบนี้เพื่อลดการคายน้ำเด้อค่ะ เราก็สิเหลือไว้นี่ประมาณ 3-4 ข้อกับยอดเด้อค่ะ บาดนี้เราก็สิไปปักเลย ค่ะ ปักลงไปเลย ม่วนเราตัดไว้จั่งซี้ เราก็ปักลงไปเลย จำเป็นบ่ว่าต้องรดน้ำทุกมื้อ บ่จำเป็นค่ะ พยายามเบิ่งความชุ่มชื้นของเขา ถ้าแม่นเขามีความชุ่มอยู่ เราก็บ่ต้องรดน้ำก็ได้ ถ้าแม่นแบบว่าเบิ่งแล้วความชุ่มชื้นมันเริ่มสิบ่มีแล้ว เราก็จั่งค่อยรดค่ะ ปักไว้จั่งซี้ค่ะพี่น้อง คราวเดียวค่ะ เดือนหนึ่งก็เอาลงปลูกได้ แต่ว่า2อาทิตย์แรกนี่ให้อยู่ในแบบว่าให้อยู่ในร่มให้เขาตั้งตัวได้ก่อนเด้อค่ะ ถ้าปักแล้วเราเอาไปตั้งตากแดดนี่เนาะ <laughs> เหี่ยวแบบคอหดตุบซบเต็บเซบอยู่เด้อค่ะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การติดนี่น้อย ให้เอาไว้ในร่มก่อน พอเขาติดแล้วผ่านไปประมาณ2อาทิตย์ แล้วก็เอาออกแดดรำไรได้ค่ะ ถ้าเอาตั้งไว้ร่มตลอดจั่งซี้ต้นมันสิยืดเร็วค่ะ ก็ให้เขาแตกยอดแตกกอออกมา บัดนี้เราเอาไปปลูกลงแปลงได้จักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ เราก็ไปท็อปยอดเพื่อให้มันแตกขึ้นหลายๆจ้ะ นี่ล่ะการปักชำง่ายๆค่ะพี่น้อง เด็ดเอาก็ได้เด้อจ้ะ นี่ใช้มือเด็ดเสียบลงไปเลย แล้วแต่ความถนัดไผมันเด็ดจั่งซี้ค่ะ นี่กิ่งจั่งซี้มันยาวจากขอไป เราก็ตัดใต้ขอหน่อยหนึ่ง แล้วก็เสียบลงไปเลย ดอกเก๊กฮวยนี่เขาสิออกดอกปีหนึ่งเทื่อเดียวเด้อค่ะพี่น้อง ก็คือช่วงที่ข้าวนาปีเราได้เกี่ยวข้าวนาปีนั่นล่ะค่ะ ช่วงนั้นล่ะ ช่วงเก๊กฮวยสิออกดอก นับง่ายๆพร้อมข้าวนาปีเลยจ้ะพี่น้อง ช่วงหน้าหนาวนั่นล่ะ ออกพร้อมกระเจี๊ยบแดง ช่วงเดียวกันเลย เพราะมันเป็นพืชวันสั้นนะคะ หน้าหนาว ปลายฝนต้นหนาวเด้อ มันสิออกดอก ออกดอกสีเหลืองอุ้ยหุ้ย กินกะหอมหอมเลยค่ะ เอามาต้มเป็นน้ำชากินกะหอมดี ต้มใส่หญ้าหวานก็แซ่บเด้อค่ะ ผู้ใดเป็นเบาหวานเนาะก็ต้ม ว่ากินน้ำตาลบ่ได้ก็ต้มใส่หญ้าหวาน หญ้าหวานอยู่สวนเราก็มีเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาชำหญ้าหวาน ชำไปหลายรอบแล้วล่ะ ลงไปหลายชุดแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้มีโอกาสถ่ายวิธีการปักชำให้เบิ่ง ก็เฮ็ดคล้ายๆกันนี่ล่ะค่ะกับเก๊กฮวย ง่ายๆ สวนเราบ่เฮ็ดอิหยังยุ่งยากเนาะค่ะ เน้นง่ายเข้าไว้ แล้วก็รดน้ำจักหน่อย บาดนี้ เราก็เอาไปเก็บ เอาไปตั้งไว้ในที่ร่มเด้อค่ะ